ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับมีบอนสีสวยครับราคาก็เบาๆครับหลักร้อยมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีบอนเก่าๆมานะครับมีมาหลายกระถางครับพวกตระกูลตับยักษ์นะครับ ที่เลี้ยงนอกตู้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับราคาก็เบาๆครับหลักร้อยครับมาแบ่งปันนะครับ นี่ครับตาจะลายหน่อยนะครับ เอาเรามาเริ่มก่อนเลยครับ เริ่มจากกระถางแรกเลยครับ เดี๋ยวแสงจะมานะครับ เป็นปีศาจแดงนะครับนี่หน้าสวยๆเลยครับ ป้ายสวยนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ราคาก็เบาๆนะครับปีศาจแดงนะครับ ติดป้ายมานะครับนี่ สวยนะครับอยู่ในกระถาง6เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ขอราคา200 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็เป็นไม้แลเขาอยู่นะครับ เป็นมณีรัศมีนะครับอยู่ในกระถาง6เหมือนกันครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับนี่ครับมณีรัศมีนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนป้ายสีเหลืองนะครับนี่สวยๆเลยครับ พรพุทธะนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ นี่สวยนะครับดูสีนะครับ ราคาก็เบาๆครับ170 บาทครับอยู่ในกระถาง6นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นกิตติมาศนะครับนี่สวยๆเลยครับ กิตติมาศนะครับ ราคา150 บาทนะครับ มาต่ออีกกระถางครับนี่ครับอันนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับนี่เบาๆเลยครับราคาเบาๆครับ100 บาทนะครับเมืองนครชุมนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นดาราจักรวาลนะครับนี่หน้าไม้สวยๆหลอดใหม่ก็มานะครับ อันนี้ขอราคา80 บาทนะครับราคาเบาๆครับอยู่ในกระถาง5นะครับ มี2กระถางนะครับดาราจักรวาลนะครับ นี่สวยๆนะครับขอ80 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นหยกนะครับหยกกำมะหยี่นะครับ นี่ติดเหลืองติดขาวมานะครับเป็นไม้ใบกลมๆนะครับเป็น หยกกำมะหยี่ไม้แผงนะครับ นี่ขอราคา100 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้นะครับ สวยๆเลยครับอันนี้ขอราคา80 บาทครับต่อหนึ่งกระถางนะครับมี2กระถางนะครับ ลูกไม้นะครับอยู่ในกระถาง5นะครับราคาเบาๆครับ2กระถางนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นมนบางแสนนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับมนบางแสนนะครับราคา150 บาทนะครับ มาต่ออีกกระถางครับอันนี้กระถาง8นะครับ นี่ป้ายสวยนะครับอันนี้อยู่ใน กระถาง8นะครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับนี่สวยๆป้ายสวยนะครับ อันนี้ขอ150 บาทครับอยู่ในกระถาง8นะครับไซส์ใหญ่นะครับ มี2กระถางนะครับนี่สวยๆเลยครับราคา150 บาทครับกระถางที่2นะครับ สวยนะครับนี่เศรษฐีเงินล้านนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้หน้าไม้สวยนะครับนี่ยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ เพชรติวานนท์นะครับนี่หลอดใหม่นี่มาแจ่มๆเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาเบาๆครับ นี่ครับ170 บาทนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับเพชรติวานนท์นะครับนี่สวยๆเลยครับหน้าไม้สวยนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทวีสุริยันนะครับ นี่ครับอยู่ในกระถาง8นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ ดูหน้าไม้ครับสวยนะครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ เทวีสุริยันนะครับนี่สวยๆเลยครับเป็นไม้แลเขาอยู่นะครับราคา200 บาทนะครับราคาก็เบาๆนะครับ เดี๋ยวมาต่อนี่ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเคลือบนะครับนี่เก็บไว้นานแล้วครับ สมัยก่อนเขาก็มีราคาอยู่นะครับอันนี้ขอ150 บาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ มาต่ออีกกระถางครับ อันนี้เป็นมหาชัยนะครับนี่ อยู่ในกระถาง6นะครับมหาชัยนะครับขอราคา90 บาทนะครับราคาก็เบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนางกิรินีเทวีนะครับ นี่สวยๆนะครับกิรินีเทวีนะครับ สวยๆครับกิรินีเทวีนะครับอยู่ในกระถาง5นี่ครับเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเช้าๆกิรินีเทวีนะครับ นี่ครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้ขอ90 บาทครับกิรินีเทวีนี่ผม นั่นน้ำนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นี่ครับกระถางนี้กิรินีเทวีสีกำลังกัด มาสวยมากครับราคาก็เบาๆนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นมหาไทยนะครับออกสีน้ำตาลจุดๆนะครับ นี่ครับได้มาในนามมหาไทยนะครับอันนี้ขอราคา90 บาทครับราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นเลียงพระนารายณ์ครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ นี่ก็ราคาเบาๆครับ90 บาทนะครับ ราคาก็ไม่ถึง100นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นฮกหลงนะครับฮกหลงขาวนะครับ เป็นบอนที่หายากนะครับ เป็นบอนเก่าๆแล้วนะครับนี่สีเริ่มมาขาวแล้วนะครับ อันนี้ขอราคาหลักร้อยนะครับ100 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทพอัศรานะครับนี่ ไซส์ใหญ่ล้นกระถางครับมี2ต้นนะครับ เทพอัศรานะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ นี่กัดสีเป็นบอนมีแข้งนะครับ สวยมากเลยเป็นป้ายนะครับพูดผิด นี่ครับต้องขออภัยครับ ราคา80 บาทครับอยู่ในกระถาง5นะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ก็สวยนะครับนี่โตขึ้นแข็งแรงนะครับ เป็นบอนแผงมาจาก เจ้าจักรพรรดินะครับเป็นมงกุฎจักรพรรดินะครับ นี่ครับอยู่ในกระถาง5นะครับ ขอราคา80 บาทนะครับอยู่ในกระถาง5เท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ม้ากันทกะนะครับ นี่อยู่ในฟอร์มกกเลยนะครับ สวยนะครับ นี่ม้ากันทกะนะครับ เป็นบอนเก่าๆเรานะครับ ม้ากันทกะนะครับขอ120 บาทนะครับ มาทางนี้ครับอันนี้เป็นตับยักษ์นะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ นี่ เป็นไม้ที่ลงหัวนะครับ อยู่ในกระถาง5ล้นมากเลยนะครับ ขอราคาเบาๆครับ120 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับยักษ์ศรัทธาศูนย์นะครับอันนี้บอนที่เลี้ยงอยู่นอกตู้นะครับยักษ์ศรัทธาศูนย์นะครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้ขอ150 บาทนะครับยักษ์ศรัทธาศูนย์นะครับ นี่ขัดสีสวยนะครับ150 บาทไม่แพงนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นี่ อันนี้ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆแบบ สีสันมาสวยมากเลยครับอยู่ในกระถาง6นะครับ พันท้ายนรสิงห์นะครับนี่สีใบใหม่มาก็จะเริ่มกัดสีเลยครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่ลงหัวนะครับ อันนี้ ขอ150 บาทเท่านั้นครับราคาไม่แพงนะครับ ยักษ์ ไม่ใช่ เป็นพันท้ายนรสิงห์ครับแหมผมก็จะติดยักษ์อยู่เลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดนานๆบางครั้งก็จำไม่ได้นะครับ นี่เป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่เป็นนายทองเหม็นนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ครับ อันนี้ขอราคา120 บาทนะครับนายทองเหม็นนะครับ เป็นบอนเก่าๆเรานะครับ อันนี้เป็นทรัพย์เจริญนะครับนี่ไม้ทิ้งไว้ แทง หน่อขึ้นมาใหม่นะครับนี่ทรัพย์เจริญครับ ขอราคา90 บาทนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับทรัพย์เจริญเป็นบอนป้ายนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น นี่ครับ เป็นยักษ์อสูรนะครับ นี่สวยนะครับอยู่ในกระถาง8นะครับอันนี้ผมเลี้ยงอยู่นอกตู้นะครับ อสูรนะครับ นี่ครับ ยักษ์อสูรนะครับนี่ ราคานี้ขอราคาหน่อยนะครับ อันนี้ขอ200 บาทครับอยู่ในกระถาง8นะครับ เป็นบอนเก่าๆอันนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับ สวยครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็สีสันสวยมากเลยครับ สีเริ่มมาชัดเจนแล้วนะครับ เป็นยักษ์รณพักษ์นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ150 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นสีทองทองนะครับ เป็นยักษ์นะครับยักษ์อินทรชิตนะครับเป็นหน้าทองนะครับนี่สวยครับ ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ยิ่งออกสีทองนะครับของผมนะครับ อันนี้สีมาเยอะแล้วนะครับ สีทองนะครับ นี่ครับ เป็นยักษ์อินทรชิตหน้าทองนะครับ อันนี้ขอ150 บาทครับ เป็นบอนเก่าๆเลี้ยงอยู่นอกตู้นะครับ นี่กระถางที่2นะครับ เป็นยักษ์อินทรชิตหน้าทองนะครับ นี่ครับใครที่ชื่นชอบบอนเก่าๆนะครับ เป็นบอนไทยๆเราบอนเลี้ยงนอกตู้นะครับ ยักษ์อินทรชิตหน้าทองนะครับ ราคา150 บาทนะครับ มาต่อครับ อันนี้เป็นหงส์ดรุณนะครับนี่ เป็นบอนกัดสีนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ อันนี้ราคา100 บาทนะครับ หงส์ดรุณนะครับ ไม้กระถางนะครับ อันนี้ทิ้งใบไปนะครับโดนฝนมาหน่อยก็ แทงขึ้นมาใหม่นะครับนี่กัดสีสวยนะครับ หงส์ดรุณนะครับ ราคา100 บาทนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นหัวใจนะครับ หัวใจ มังกรนะครับนี่ เป็นไม้ที่ฟอร์มกอนะครับ หัวใจมังกรนะครับ เอาไปแยกหน่อหรือไปทำจำนวนนะครับ ไปอัพกระถางใหม่นะครับ โตเร็วแน่นอนครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ หัวใจมังกรนะครับ อันนี้เป็นหนุมานนะครับ เป็นหนุมานขัดสมาธินะครับ นี่ครับ ราคา100 บาทนะครับ สวยๆนะครับสะโพกใหญ่นะครับหนุมานขัดสมาธินะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ อันนี้เลี้ยงไว้นานแล้วครับ ลงหัวมั่งแล้วนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ราคา100 บาทนะครับ สนใจทักทายเข้ามาได้นะครับ นี่ครับสวยครับเบอร์ครับ084ครับ978 6818นะครับ เบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะครับ ขอชมต้นไม้ก่อนได้นะครับ ค่าจัดส่งครับยังเหมือนเดิมครับ50 บาทครับส่งไปรษณีย์นะครับ ส่งไปรษณีย์ EMX นะครับ ครับมีปลายทางครับปลายทาง service นะครับ ปลายทาง70 บาทค่าจัดส่งนะครับ วันนี้ยังไงก็ช่วยกดติดตามช่องถาวร บอนสีด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ